สวัสดีนักเรียนทางบ้านนะคะ อุ้ยตายแล้วบุกเลิกดีถีเปิดคอร์สใหม่ซัมเมอร์ปี tcas66 นะคะ เนื่องจากว่าปีที่แล้วนะ ข้อสอบ GAT นั้นก็ร้ายกาจกับเรานิดนึง เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ต้องมาเก็บ ไม่ต้องกลัวว่าข้อสอบจะออกอะไร เรามีหน้าที่เก็บให้พร้อมจบนะ ดังนั้นเราจะมาดูสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ต้องแม่น ไม่ว่าจะเรียนอะไรก็ช่างหนึ่งเราจะแบ่งภาษาอังกฤษประเทศไทยออกเป็นแบบว่าโครงสร้างแล้วก็คำศัพท์คำศัพท์ทำให้เกิด reading โครงสร้างทำให้เกิดข้อสอบ grammar ทั้งหมดดังนั้นเราจะเรียนพื้นฐานของทั้งหมดก่อน เพื่อจะได้รู้ว่า hey you ข้อสอบมาแบบไหน เราก็จะสู้ได้คราวนี้นะลูกไม่ว่าหนูจะเริ่มต้นอย่างไรก็ช่างบางคนจะจับหลักภาษาอังกฤษไม่ได้ ต้องเริ่มจากคำก่อนลูกค้านะเรามาจะวันนี้เราจะเรียน parts of speech ก็คือหน้าที่ของคำชนิดของคำแบบที่ข้อสอบต้องรู้นะคะ แบบที่ข้อสอบต้องรู้นะpart of speech หลายๆคนอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างลืมไปหมดแล้ว ที่รักขาก่อนอื่นขอเริ่มก่อน ให้ศัพท์ก่อนนิดนึง นี่ยังไม่แตกศัพท์อะไรมากมายนะคะเนาะแต่คำว่าหนูเจอคำว่า parts of speech นะ part of อย่าลืมปิดไมค์ลูก parts of ก็คือสิ่งที่ทำไมครับ part ชนิดประเภทนะลูก part kind type variety sort category บวก of ถ้าหนูเจอพวกนี้ลูก part kind type variety นางซอตัว the category บวก of ชนิดชนิดประเภทไป part kind type variety นางซอตัว the category บวก of ชนิดชนิดประเภท capture ไว้นะคะ capture ไว้นะคะ เช่นสมมุติว่า หนูไปเจอคำว่า kinds of animals kinds of animals ก็แปลว่าอะไรฮะ ชนิดของสัตว์นั่นเอง หรือถ้าหนูเจอคำว่า a variety of outdoor activities ก็แปลว่าประเภทของกิจกรรมกลางแจ้ง แต่คำว่า variety มันจะเน้นความหลากหลายนะลูก เพราะฉะนั้น part of speech ก็คือชนิดของคำ หนูจะต้องแม่น ถ้าหนูแม่นระดับคำประโยคก็แม่น พอได้คำศัพท์ปุ๊บ reading จบ มีอะไรบ้างนะลูกมีอะไรบ้าง ทุกคนดูนะสอง noun เราจะเริ่มอ่านจากอย่าลืมปิดไมค์นะลูกอย่าลืมปิดไมค์นะคะสอง noun สอง verb นะลูกนะลูกสอง noun เราจะเริ่มจากสอง noun สอง verb หนึ่ง ทีสามเช่นสอง noun สอง verb หนึ่งทีสามเช่นจำชื่อได้กันค่ะสอง noun สอง verb หนึ่งทีสามเช่นอะสอง noun สอง verb หนึ่งทีสามเช่นมันก็จะมีทั้งหมด 8 ตัว 8 ชนิดนะคะในภาษาไทยจะมี 7 แต่ภาษาอังกฤษมันแยกออกมา2 noun ได้แก่ noun กับ pronoun ในเอกสารหนู ถ้าไม่มีพิมพ์ไว้เลย เขียนไว้เลยนะฮะ noun and pronoun ต่อไปลูก 2 verb ก็ได้แก่น้อง verb and adverb 1 tive มีหนึ่งเดียวค่ะ adjective ชื่อพวกนี้หนูคุ้นแน่นอน แต่บางคนคุ้น บางคนไม่คุ้น บางคนคุ้นแต่ใช้ไม่เป็น เราจะมาดูกันว่าเราต้องรู้อะไร แล้วรู้อะไรเพื่อข้อสอบเท่านั้นพอสามชั้นก็มีพวก prepo conjunct แล้วก็คำอุทานอันนี้ไม่เท่าไหร่ ข้อสอบจะต้องเน้น e 5 ตัวแรก noun pronoun verb adverb adjective 5 ตัวเนี้ยต้องแม่น ต้องแม่น เรามาดูคุณแม่ขอเริ่มต้นด้วยคำนามก่อนนะลูก เราเรียนตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมฮะว่าคำ concept คือใช้เรียกอะเรียกคนสัตว์ สิ่งของสถานที่นะฮะคนสัตว์สิ่งของสถานที่เนาะคนก็เช่นพวกญาติทั้งหลายนะคะ ญาติหรือเป็นพวกอาชีพต่างๆเนาะเช่นแบบว่า doctor I'm dad อย่างเงี้ยสัตว์ก็พวกตระกูล animals ทั้งหมดเลย cat bat rat สิ่งของก็รอบตัวเราเลยค่ะ book pencil pen สถานที่ hospital zoo อะไรพวกนี้อ้าวท่านผู้ชมทางบ้านและก็ท่านผู้ชมในห้องส่งนะคะ เรามาดูสิลูก ถ้าคุณแม่กำหนดให้ว่า อันนี้คือ1คอลัมน์ที่2คอลัมน์ที่3คอลัมน์ที่4ข้อ1ตอบอะไร พิมพ์มาค่ะ ข้อไหนเป็นนาม ข้อ1ข้อไหนเป็นนามเรียนทางบ้านช่วยคุณตอบด้วยลูกนะ1 2 3 4คำตอบคือข้ออะไรคะลูกพิมพ์มาค่ะลูกตอบมาเร็วตอบมาเร็วตอบมาเร็วนักเรียนในทางบ้านช่วยนักเรียนในห้องส่งด้วยนักเรียนในห้องส่งก็ช่วยเรียนทางบ้านด้วยนะคะ ซึ่งก็คือที่เดียวกันนั่นแหละ ไม่ได้ยากลูกเราเรียนมาแล้วลูกมันก็คือน้อง cat นะฮะน้อง cat นะคะ easy เนาะบางส่วนอาจจะไม่อยู่ในชีตหนูมันเป็นสิ่งที่เรา warm up กัน ข้อที่2ลงมือค่ะสิ้นเสียงกิ่งพิมพ์ได้เลย teach write sit หรือ teacher ดูเป็นคอลัมน์คอลัมน์นะคะ ข้อที่2ตอบคอลัมน์เลยคะ1 2 3 หรือ4คะ1 2 3 หรือ4เก่งมากค่ะ teacher นักเรียนทางบ้านตอบด้วยนะฮะ ต่อไปคอลัมน์ที่3ค่ะ abandon cheerful hotel inn ตอบค่ะ lush ค่ะ hotel แปลว่าโรงแรม อันที่4ค่ะ tree pour dead leaf ตอบค่ะ tree pour dead leaf อันไหนน่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ข้อที่4ตอบเลยคะ5 4 3 2 1ถูกต้องค่ะ ตอบน้อง tree ต้นไม้นั่นเองพวกนี้คือคำนามเรารู้อยู่แล้ว แต่ปัญหาคือหนูจ๋า เวลามันเป็นในข้อสอบเนี่ย มันไม่ใช่เป็นคำนามที่คนสัตว์สิ่งของ อย่างเช่น นี่คือความรัก love เป็นนามได้ด้วย หรือนามไม่มีตัวตน beauty ความสวย พวกนี้มันเป็นนามได้ด้วยลูก เดี๋ยวเราจะไปเรียนกัน แสดงว่านามก็จะมีทั้งมีที่มีตัวตน คนสัตว์สิ่งของสถานที่ และก็ไม่มีตัวตนพวกความพวกการทั้งหลาย และถามว่าเราควรต้องรู้อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับนามเมื่อมันอยู่ในห้องสอบ แน่นอนค่ะคำนามนะลูกถ้าเราแบ่งออกจากเขาเรียกไงนามชี้เฉพาะกับไม่ชี้เฉพาะ ชี้เฉพาะก็พวกขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่อันนั้นไม่ยากอะไรชื่อเมืองแบบ Paris Bangkok อะไรอย่างเงี้ยแต่พอไม่ชี้เฉพาะมันก็จะแบ่งออกเป็นสองหลักใหญ่ๆลูกนามนับได้กับนับไม่อะไร นับไม่ได้ แบ่งนะ นามนับได้กับนับไม่ได้ อันนับได้ทำไมต้องรู้นับได้นับเป็นหนึ่งสองสามเนี่ย มีหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อัน ส่วนนับไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นของเหลว เป็นของเหลว ถามว่าทำไมต้องรู้ เพราะนี่ค่ะ เจอคำพวกนี้จะต้องอาศัยเรื่องนามนับได้นับไม่ได้ มันอยู่ใน cloze test และ error ค่ะ many นับได้ much นับไม่ได้จำลูก many นับได้อย่าลืมปิดไมค์ลูก many นับได้ much นับไม่ได้ทวนนะคะ many นับได้ much นับไม่ได้ many นับได้และ much นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนูเจอ many นับได้มันจะเป็นพหูพจน์ many girls much นับไม่ได้ much sugar much oil much water much salt ต่อไปค่ะ ดูมือลูกนักเรียนทางบ้านนักเรียนห้องส่งดู a few นับได้ a little นับไม่ได้ a few นับได้ a little นับไม่ได้ นี่เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะลูกหนูได้เรียนสดพร้อมกันเลยนะคะ พวกนี้ถามว่าทำไมต้องรู้ ถ้าเจอคำพวกนี้ปรากฏในข้อสอบ เราจะได้ลิงก์มาเป็นระบบว่าอยู่ถามเรื่องนับได้นับไม่ได้ ให้เพิ่มลูก number ใช้กับนามพหูพจน์นับได้ amount ใช้กับนามนับไม่ได้ ดังนั้นถ้าลูกเจอ อีพวกคำเหล่านี้ปรากฏในข้อสอบ อีพวกคำเหล่านี้ปรากฏในข้อสอบ ลูกจ๋าลูกจะต้องลิงก์เรื่องนามนับได้นับไม่ได้ นามนับได้นับไม่ได้ เพราะบางทีในข้อสอบเด็กบางคนที่โรงเรียนอาจจะเรียนเป็นเรื่องๆกระจัดกระจายกัน ไม่เป็นระบบ พอเจอในข้อสอบเออแดก จับหลักไม่ถูก เพราะฉะนั้นเรามาสร้างหลักกันตอนซัมเมอร์นะลูกนะ โอเค พอนับได้เขาก็จะแบ่งออกเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์ นับหนึ่งนับสองหนึ่งสองสามนะ มันจะถามอะไรล่ะ เอกพจน์ก็จะเป็นเรื่อง a an another คำที่บวกด้วยเอกพจน์ทั้งหมด นึกถึงคำว่า an พวกนี้เป็นเอกพจน์ทั้งหมด จดเพิ่มได้เลยลูกนะ ส่วนพหูพจน์ก็จะเป็นเรื่องของกฎการเติม s ต่างๆ เช่น cats ก็เติม s บางตัวเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es บางตัวหน้า y เติม s อะไรพวกชายเปลี่ยนเป็น children teeth อะไรพวกนี้เป็นต้น คือเรื่องประถมนะ มันคือเรื่องประถม แต่คุณแม่สรุปไว้ในหนึ่งหน้าว่า you ต้องรู้เรื่องพวกนี้นะ you ต้องรู้เรื่องพวกนี้นะเอาใหม่นะลูก นาม ถ้าเป็นนับได้ แบ่งออกเป็นเอกพจน์กับพหูพจน์ ส่วนนามนับไม่ได้ มันนับไม่ได้ ไม่ต้องไปยุ่งกับเอกพจน์พหูพจน์ ให้ดูคำที่มันตามด้วยนามนับไม่ได้ลูก much a little or little amount พวกนี้นะลูกนี่คือเรื่องที่ต้องแม่นเกี่ยวข้องกับคำนามที่ออกข้อสอบ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบระดับไหนถ้านามออกข้อสอบก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้นะคะ เอาละลูกขานามนับไม่ได้นักเรียนทางบ้านลูกนามนับไม่ได้ส่วนมากที่เรารู้กันก็คือเป็นของเหลวของแข็งเป็นเกล็ดเป็นผงเป็นอะไรพวก rice ข้าวเล็ก ๆ อย่างเงี้ย salt เกลือตอบถูกทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ควรต้องจดค่ะ คือนามนับไม่ได้คุณแม่จะเรียกว่ามันนามนับไม่ได้กวนตีนคำว่านามนับไม่ได้กวนตีนแปลว่าเฮ้ย you นับไม่ได้เหรอวะ ก็คือปกติเป็นเกล็ดเป็นผงเรารู้อยู่แล้วค่ะลูกค้าว่ามันนับได้ แต่อีพวกนี้หนูจำไว้ลูกส่วนใหญ่มันแบบใช้นามนับไม่ได้นะ เริ่มค่ะคำแรก แน่นอน สกุลเงินนับได้แต่ money นับไม่ได้ลูก money เพราะฉะนั้นหนูต้องใช้คำว่า I don't have much money คำที่สองลูกนะ มาจากเว็บสอนศัพท์ด้วยนิดๆนะ คุณแม่จะสอนศัพท์นิดๆนะลูก มาจาก verb ตัวนี้ เดี๋ยวเราได้เรียนกันหมดค่ะ มันออกเสียง advise advise แปลว่าแนะนำลูก อันนี้เลยเป็นชื่อร้านคอมไงลูกค่ะ เป็นชื่อร้านคอมลูก ก็คือสิ่งดีๆ แนะนำสิ่งดีร้าน advice นะฮะ CE เป็นนามลูก advice suggestion คำแนะนำนับได้ แต่ advice นับไม่ได้นะลูก หนูห้ามใส่ an advice ไม่ได้ Please give me an advice. No. Please give me some advice อย่างเงี้ยได้ ต่อไปลูก โต๊ะตู้เตียง แยกเป็นชิ้นๆ นับได้ แต่พอรวมกันเป็น furniture furniture นับไม่ได้ นี่คือกวนนะ เป็นสิ่งที่กวนนะ เพราะฉะนั้นห้ามเติม s นะลูก นับไม่ได้มันห้ามเติม s นะ ต่อไปลูกกระเป๋าแต่ละชิ้นนับได้ แต่พอรวมเป็นสัมภาระ baggage luggage baggage luggage นับไม่ได้ คำนี้หนูจะเจอในสนามบินนะลูก ถ้าแบบไปรับสัมภาระเนี่ย ป้ายลูก baggage claim คือไปรับสัมภาระแบบตามสายพานต่างๆ นะลูก baggage นับไม่ได้นะ ต่อไปลูก information ข้อมูลก็นับไม่ได้ นี่คือเก่งมาให้ว่ามันพวกนี้นับไม่ได้มันกวนตีนนะ มันบางตัวถ้าแปลแล้วเหมือนจะนับได้ แต่มันนับไม่ได้อยู่ห้ามเติม s information เคยออกข้อสอบเติม s ผิดค่ะ ปรับพื้นฐานใหม่หมดเลยนะ ผิดค่ะนะคะลูก knowledge นะลูก knowledge โอเค เคลียร์เคลียร์ต่อไปค่ะ เรามาเล่นเกมกันเบาๆ warm up brush up ความรู้กันนะฮะ ทั้งนักเรียนในห้องส่ง และก็นักเรียนทางบ้าน ให้หนูพิมพ์ตอบแล้วกัน ถ้าหนูจะตอบ much ให้ใส่เลข1ตอบ many ให้ใส่เลข2โดยจริงๆ แล้วถ้าตอบ many จะต้องเปลี่ยน อันนี้ไม่มีในชีตนะลูก เป็นการเล่นเกมกันหน้าจอนะคะ เป็นเล่นเกมหน้าจอวัดความรู้พื้นฐาน ถ้าหนูตอบ many ให้พิมพ์เลข2นะคะ ตอบ many ให้พิมพ์เลข2จริง ๆ แล้ว many มันจะต้องเปลี่ยนให้เป็นพหูพจน์ด้วย เดี๋ยวคุณแม่จะเปลี่ยนให้นะคะ Are you ready? Let's go. Number one, house. ตอบ much หรือ many คะ much พิมพ์เลข1 many พิมพ์เลข2ถ้าตอบ many เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนให้ much พิมพ์เลข1 many พิมพ์เลข2พิมพ์มาค่ะ ย้ำนะคะ ตอนที่ warm up ต้องให้ผิดก่อน ตอบตามใจตอบความรู้ที่มีไม่มีการด่ากันในห้อง ไม่มีการบูลลี่กันในห้อง เราตอบเพื่อเรียนรู้ ดังนั้นตอบถูกก็ได้เรียนรู้ ตอบผิดก็ได้รู้เก่งมากลูก house มันนับได้นะลูกนะ ก็จะเป็น many houses, many houses โอเคเนาะต่อไปลูกคำต่อไป accommodation แปลว่าที่พักอาศัยหนึ่งหรือสองตอบค่ะหนึ่งหรือสองตอบค่ะ เดามาลูก เดามาลูก accommodation, accommodation เดามาลูก เดามา accommodation แปลว่าที่พักอาศัย ตอบมาลูก ตอบมาลูก โอ้ยทำไมทุกคนเก่งจังเลยวะ เฮ้ย ไม่ผิดเลยเหรอ เก่งมากลูก บ้านเรือนนับได้ แต่พอรวมเป็นที่พักอาศัยนับไม่ได้ ระวังนะลูก นี่กำลังสอนคำนามนับไม่ได้ที่มันกวนตีนอยู่นะคะ เป็นการเรียนจากการทำข้อสอบ ต่อไปลูกว้าตายแล้วแอบเห็นแล้วว่า เอาใหม่คำนี้ <laughs> เมื่อกี้ทุกคนมือไปโดนนะฮะ ทุกคนเห็นแน่เลยว่าตอบว่าอะไรอ่ะคำนี้ลูก machinery, machinery ตอบค่ะหนึ่งหรือสองเมื่อกี้แอบเห็นมือไปโดนแล้ว machinery, machinery ทุกคนดูระหว่าง machinery กับคำว่า machine machinery กับคำว่า machine machinery นับไม่ได้แล้วแปลว่ามันจะมองมันแปลว่าเครื่องจักรมองเป็นกลุ่ม กลุ่มของเครื่องจักรมองเป็นหนึ่งเดียว จึงแบบมองมันเป็นสิ่งที่นับไม่ได้จำไว้ลูกถ้าเราเจอคำว่า machinery นับไม่ได้ machinery นับไม่ได้คำนี้ระวังให้ดีนะ ระวังให้ดีนะ เออคำไหนยากไม่ต้องกลัวลูก เอามาเพื่อสอน แต่ถ้าหนูเจอ machine อันเนี้ยก็คือเครื่องจักรนับได้ลูก many machines ข้อต่อไป ข้อต่อไปถ้าผิดกรีดใส่ค่ะ tooth tooth น้องฟันของเรา ถ้าผิดกรีดใส่ตอบค่ะ 1 much 2 many 1 much 2 many ตอบค่ะ นักเรียนในห้องส่ง นักเรียนทางบ้าน นักเรียนทุกคน นักเรียน everything จิงกับเบล ตอบค่ะ 1 หรือ 2คำว่า tooth นะลูก 1 หรือ 2อ่ะ 1 หรือ 2ไป 1 หรืออ่ะไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก เนื่องจากเน็ตของท่านหมดแล้วค่ะ อ้าวอีเด็กไม่ตอบนะคะเอาเฉลยเลยก็ได้ค่ะลูกค้าคำว่า tooth แปลว่าฟัน เวลาเป็นพหูพจน์คือน้อง teeth ในเมื่อมันเป็นพหูพจน์ได้มันก็ต้องตอบ many ค่ะ ตอบ many ค่ะ ต่อไปลูกฟังนะคะ homework อายะ homework แปลว่าการบ้านหนึ่งหรือสองตอบค่ะ homework แปลว่าการบ้านหนึ่งหรือสองตอบค่ะลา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 ไม่ตอบกันเลยนะจ๊ะจ้าไม่ตอบไม่ตอบกันเลยจ้าคำตอบก็คืออ่ะอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วเน็ตทุกคนเติมละเฮ้ยล่อนเก่งมาก homework นับไม่ได้สุดยอด แต่ assignments นับได้ลูก ต่อไปคำสองคำต่อมาถ้าผิดจะกรี๊ดใส่หน้านักเรียนทุกคน ถ้าผิดจะกรี๊ดใส่หน้านักเรียนทุกคน furniture หนึ่งหรือสองแหมสอนแล้ว furniture หนึ่งหรือสองอ่ะตอบมาสักสามคนให้ถูก lush ค่ะ นับไม่ได้ much advice หนึ่งหรือสอง advice หนึ่งหรือสองหนึ่งค่ะปังมาก much นั่นเอง ต่อไปลูก suggestion อันเนี้ยนับได้ ก็จะเป็น many suggestions suggest แปลว่าแนะนำนะลูกนะ โอเคไหมเรื่องนี้คือทบทวนเฉยๆ เพราะบางทีมันเป็นจุดเล็กจุดน้อยในข้อสอบ หนูขา ตอนนี้คำนามมารู้แล้วว่าคนสัตว์สิ่งของและ ไม่มีตัวตน วันนี้เราจะมาเรียนสิ่งที่ข้อสอบมปลายข้อสอบมหาวิทยาลัยชอบนักแหล่คือการเปลี่ยนเป็นคำนามลูก โดยทั่วไปเวลาคำศัพท์เนี่ยมันจะมี prefix root suffix ถ้าเราได้ suffix คือตัวลงท้าย มันจะให้คำศัพท์เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ เช่นหนูรู้จักคำว่า act แปลว่าทำ action เป็นนาม active เป็น adjective แค่ suffix ก็ทำให้หนูเพิ่มพูนคำศัพท์ได้ เวลาไปเจอในข้อสอบ เฮ้ย มันเป็น action อันนี้เป็น active มันก็ต้องใกล้ๆกัน คล้ายๆกัน